สำหรับบันทึกการเดินทาง 15 ตอนพิเศษนี้นะครับ พบกับ footage ที่ขาดหายไป ในทริปอัมพวาเมื่อซัมเมอร์ปีที่แล้วนะครับ เชิญรับชมได้เลยครับ
สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่ร้านวราภรณ์นะครับ คุณไหม คราวก่อนนู้นปี 2-3 ปีก่อน แล้วก็ แวะกินข้าวเช้าก่อนที่จะไปที่นั่นเหมือนกันครับ แวะที่ร้านวราภรณ์แต่ว่าอยู่คนละปั๊มนะครับครับ สวัสดีครับ เจอใครเอ่ย
สวัสดีค่ะ
ยิ้มหวานหวาน
สวัสดีครับ
หวานหวาน
เอกวินนี่เอง ไม่เอาไม่เอา นะครับ แล้วก็พี่แก้วแล้วก็ คู่นะครับสวัสดีครับ
ไม่ต้องถ่าย
โอ้ปุ้ย
หน้าใหญ่มากอ่ะ
ปุ้ยเมื่อกี้5 นาทีที่แล้วมีคนให้พรนะครับ
ใครให้พรอ่ะ
โต๊ะรถคันเบื้อง
เออ ไม่เวลาเปิดมันต้องระวังไง
เราต้องระวังเราต้องเอามือช้อน
ไม่มันยังไม่ได้กระแทกมันไปโดนแปะ
อ๋อ สั่งอะไรครับพี่
สั่งหลายอย่างเลยค่ะ ข้าวหมูแดงบะกุเต
อ๋อ
ขาไก่อบเต้าซี่
ครับ โอเค
แล้วก็สั่งน้ำเปล่าให้เบียร์แล้ว
ขอบคุณครับ
มอง เบียร์อย่างเดียว
อันยองฮันเซโย
ไม่นิ่งกันนะมือนิ่งเลย
ไม่โยด้วยเลยอ่ะ
ไม่อยู่ละ ข้าวไก่อบนะครับ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวหลอดกุ้งครับ ข้าวหมูแดงนะครับ
ข้าวหมูแดงไม่ได้ถ่ายไปเลย
เริ่มถ่ายตอนมันก่อนที่มันจะล้มอ่ะ โหหน้าสดมากเลยโม หน้าสดมาก
คุณถ่ายไปแล้ว
พี่เบียร์เอากล้องธรรมดาไอ้กล้อง
อันนี้ให้เบียร์ไปขาหนึ่ง อันนี้แล้วกันเนาะ อีกอันหนึ่ง แยกบิลนะคะ
โอเคครับ
ก็คือกดอันนั้นไปก่อน
โอเค
ก็เป็นเนื้อมองโกเลีย
ชื่อร้านว่าอะไรนะครับ ชื่อร้านว่าอะไรนะครับ
วาน
ปันต้วน
ฟันสวน
อ๋อ ตวน อืม
99กับ109
อ่า เป็นยังไงวะ อ่า สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาถึงที่วัดภุมรินทร์กุฎีทองนะครับ ภุมรินทร์กุฎีทอง จังหวัดสมุทรปราการ
สงคราม
จังหวัดสมุทรสงคราม
ไหนวะเนี่ย
ไหนอะ
โอ้
เป็น
นั่นนี้
มา
เป็น channel ที่
มันเป็นมุกนะครับ มันเป็นมุก
ยังไงนะคะ วันนี้เรามาที่ไหนกัน
เราที่วัดกุฎีทอง
กุฎีทองวัดภูมิรินทร์
กุฎีทองนะครับ จังหวัดสมุทร
สงคราม
โอเค เนี่ยครับโอ้บรรยากาศร่มรื่นมากข้างหลังเราก็คือ แม่น้ำ
เราอยู่พยา
แม่กลองครับใช่อ๋อ
บรรยากาศดีอะพี่เปียพี่เปียเอากล้องมาถ่ายรูปหน่อย
อ่ะเดี๋ยว
เหมือนที่อบรมไม่ได้นะ
อ๋อลมพัดดีมากเลยครับ
กลัวว่าตอนกลางคืนแล้วก็ไปเลย
แล้วนอนอยู่ไม่ตื่น
แล้วเป็นรูมเมทฝนไงอีกไม่กี่วันก็จะจบคอร์สแล้ว
เสียงลมนะครับ
อะไรเงี้ยดังระดับประเทศลมเย็นดีอ่ะ
โอเคพอก่อนพอก่อน อ้าววิดีโอเหรอ
ฝั่งที่ข้ามมา
น้องฝนชื่ออะไรครับ
อันนี้อะไรล่ะคะปู อันนี้ปูค่ะ
ครบจบสมบูรณ์แล้วนะครับสำหรับบันทึกการเดินทาง 15 Summer 2023 สำหรับบันทึกการเดินทางครั้งต่อไปจะไปเที่ยวที่ไหน โปรดติดตามชมนะครับ ขอบคุณครับ